สวัสดีครับผมกิวครับแล้วก็
ว่าผมยูเจฮะ
วันนี้เราจะมาโปเกมอน battle กันนะ ระหว่าง deck ของหนึ่งห้าหนึ่งก็คือ deck อะไรนะ
คูคูลิน ex
เราก็ มาประชันกับ deck
เด็กเก่าที่ได้ได้ได้รับ buff
ลูเกียที่ได้ buff นิดนึง โอเคเรามาดูว่าจะเป็นยังไงไป
ไปละไปที่หนึ่ง
อันดับแรก คอยเหรียญ
อะไรนะ
เอาเอาหัว
เอาหัวนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้มือผมก็เมื่อกี้พี่เห็นอะไรไหมเนี่ยมันจะมุก
โอเค เอาใหม่เอาใหม่
เห็นนะ
เอาไปไป
นี่ไม่มีการ์ดหรอ
โอเค ออกก้อยฮะ
มา
เลือกเลยครับ
ผมได้เลือกเอ่อ
ว่าผมออกแล้ว
ผมเลือกเริ่มก่อนแล้วกัน
โอเค
อะไรตัวหลังอ่ะบอส เดี๋ยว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 
อันนี้นะครับที่ได้
อ๋อ
อ่า
ลงก่อน แล้วก็
โอเคลงได้ครับ
อันนี้นะฮะที่ได้
โอเค
ยังไม่ได้ครับ
คูลิแกนหนึ่ง
โอเคฮะ
ลงได้แล้วเนาะ โอเคผมจั่วเพิ่มหนึ่งนะ
เฮ้ยพี่แม่งจะมกให้หน่อยพี่
โอเคนะฮะอันนี้คือที่ผมได้
ไปครับ
โอเค มา
โอเค
คาปิกอนครับ
โอเค เริ่มฮะ turn ที่หนึ่ง เข้า turn draw
นะจั่วครับ
ใช้ความสามารถของ Radiant เกโคกะ
รู้รู้มากนะ
ทิ้งพลังงานหนึ่งใบ จั่วการ์ดสองใบ
เปิดให้
จากนั้นก็ผ่านเลยฮะ
อะไรอะเมื่อกี้ยังดีผมคุยไปหนึ่ง
เข้า turn ครับจั่วครับ อืม ผมลงลูเกียครับ
สอง
แล้วก็จากนั้นขอลงเรียวแลนครับขอช่วยเรียวแลนครับลูมินัสไซเมื่อลงมาบนสนามเรียกการ์ด support จากในมือเอ้ยจากใน deck ขึ้นมือหนึ่งใบ ผมเอางานวิจัยของศาสตราจารย์ขึ้นมือนะ
จะ
จากนั้นผมติด Double Energy ให้กับคาบิกอนครับ แล้วก็ใช้การ์ด
อยากมีพี่
งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ ทิ้งมือทั้งหมด แล้วก็จั่วเจ็ดใบ
ไหนวะ เนตบอลครับ
จากนั้นผมก็ใช้การ์ด item ครับ Nest Ball ครับ เลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบจาก deck ลงมาบนสนามครับ ที่ bench ผมขอเลือกเลือกเลือก
อะไรอะพี่
ลูกเกียร์อีกใบครับ จากนั้นก็ผ่าน turn เลยครับ
ได้แล้วก็หนึ่งเอ็ม
อ่า turn ที่สองฮะ
แต่ที่
ค่อนข้าง
ก็
อืม แย่มากเลยมือ มือผม น่าเริ่มเกมใหม่มากเลยฮะ นันจามก
โอเคครับ
มือทั้งหมดสับกับใต้กองนะครับจั่วตามการ์ดรางวัล
สองอัน สองใบ
ของตัวเอง
หกใบครับ
หกใบ
ฮะไหนมาติดงานไง
ลงคูลินฮะ แล้วก็
บอกว่ามันไม่มี
ติดสายลัด แข่งเป๊กให้กับคูลิน
ลงแล้วเนี่ย
โปเกมอนร่างหนึ่งที่ติดนะ
อ่ะใครเอาไป
จะได้รับ damage ลบสามสิบฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นร่างพื้นฐานอยู่เนาะ
โอเคครับ
ทำอะไรก็ได้ หัวผมไม่ติดหรอก
จากนั้น ลงเรียเฟียวีฮะ แล้วก็
ถ้า
ลงมานาฟี่
ถ้าไปสมอนสมอน
กันไว้ก่อน แล้วก็ใช้ความสามารถของเรียเฟียวีฮะ เซลล์สร้างใบไม้ search การ์ดพลังงานพื้นฐานพืชหนึ่งใบนะ ติดที่โปเกมอน แล้วก็สับ deck จากนั้นจะบังคับจบ turn เลยฮะ
โอเคครับ ติดที่
ผ่านเลย
ครับ turn ที่สองนะครับ เราเดินครับจั่ว ผมขอแปลงร่างลูเกียเป็นลูเกีย Vstar ครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของลูเกีย Vstar ครับ
ไม่มี
ดาวรวมพลครับ เรียกโปเกมอน normal ครับใส จากในหลุมได้สองใบครับ ขึ้นมาบน bench ผมเอา อาร์ เค โอ สองตัว
นี้
แล้วก็ อาร์ เค โอ ครับ ตัวแรก ใช้ความสามารถนะครับ เทอร์โบยุคหินครับ มันบอกว่าเอาการ์ดพลังงานจากใน deck ที่เป็นพลังงานพิเศษติดที่โปเกมอนได้ตัวหนึ่งสองใบ มากที่สุดสองใบครับ ผมเลือก Therapy Energy ติดให้กับคาบิกอนครับ ติดแค่ใบเดียว แล้วก็ผมจะใช้เทอร์โบ ยุคหินอีกใบครับ เรียก Energy สองใบเนาะ ผมก็เรียก Turbo Energy ให้ลูเกียกับ Lucky Energy ครับ ครับ turn นี้ผมยังไม่ได้ติดจี้จากบนมือนะครับ ผมขอติด นิกา Energy ให้กับลูเกียครับ ผมขอใช้คาบิกอนโจมตีครับ ล้มคืนกลคอกครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ damage ครับ เมื่อจบการโจมตีโปเกมอนนี้จะเป็นสภาวะหลับ แต่ว่าด้วย Therapy Energy ที่มีความสามารถว่าถ้าเกิดติดให้กับโปเกมอนหนึ่งใบ จะรักษาสภาวะหลับชา
พี่ก็ยังมี ผมมีเลย
สับสนแล้วถ้าเกิดแล้วก็จะไม่มีวันเกิดสภาวะนั้นครับ
แล้วก็ damage ที่ทำนะ ลบอีกยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ
ใช่ร้อยหกสิบโอเค
โอเคฮะน็อก
เค หนึ่งไพ่ครับ ผ่าน turn แล้วครับ
เอามานาฟี่ขึ้นฮะเป็นที่สามดอกใช้ support ฮะคนงานจั่วการ์ดสามใบแล้วก็ทำลาย stadium บนบอร์ดเนาะ
ผมไม่มีเนาะ
จั่วสาม
ไม่มี stadium ก็ได้แค่จั่วสามเฉย
ขอใช้ Hyper Ball ทิ้งสายลัดกับ
มีฟาร์มอีกแล้วครับ
เปปเปอร์ฮะ
จะลง
จับโปเกมอนหนึ่งใบ จากกองขึ้นมือ เลือกเป็นพูคูลิน อี เอ็กซ์ จากนั้นก็วิวัฒนาการเลยครับ
โอเคครับ
แล้วก็ลง คูดิน แล้วก็ใช้ ส่งต่อพลังงาน search พลังงานพืชหนึ่งใบเอ่อพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบนะขึ้นมือ เลือกเป็นพลังงานพืช
ครับ
แล้วก็ ขึ้นมือแล้วก็จากนั้นติดให้ กับ คูคูลินเลยฮะ แล้วก็ใช้ความสามารถของลิเฟียเซลล์สร้างใบไม้ฮะ ค้นหาพลังงานพืชหนึ่งใบ ติดกับ โปเกมอนหนึ่งตัว
โอเค แล้วก็ผ่านเทิร์นเลยเนาะของเซลซัมใบไม้
ใช่แล้วติดให้คูลินแล้วผ่านเลยครับ
พี่อาจจะเจอ item item ที่มันแรงกว่าบอสก็ได้นะ
เทิร์นที่สามครับ เข้าเทิร์นครับจั่ว
แรงเชื่อเลย ไอ้เชื่อไม่เลือก
ผมขอใช้นี่ครับ Capture Aroma ครับ
แต่อัดผมไม่เลือก
ก้อยหัวก้อยครับถ้าเกิดออกหัวเรียกโปเกมอนวิวัฒนาการแต่ถ้าเกิดออกก้อยจะเรียกพื้นฐานขึ้นมือครับ ออกหัวครับผมเรียกโปเกมอนวิวัฒนาการขึ้นมือ ผมเรียกเป็น ลูเกีย Vstar ครับแล้วก็อีโวเลย ตัดได้ไหนครับ
อืม แย่อยู่นะ
แย่งสุดๆเลยแหละฝั่งนั้น
มีแต่ไม่เอา
โอเคจากนั้นก็ผมใช้คาร์บิคอนโจมตีครับ ร้อยหกสิบ damage
โอเคฮะ
โอเคครับหนึ่งไพ่ครับ
น็อก
ผ่านแล้ว
อืม เอาคูดินขึ้น
ตีครับ
เข้า turn ฮะ turn ที่สี่
เหนื่อยตัวน้อย
มือมันเน่าอ่ะจัว
ขอใช้สมุดบันทึกเพื่อน เลือกการ์ด support ได้สูงสุดสองใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูใส่กลับไปในสำรับการ์ดแล้วสับ
เก็บ support สองใบฮะ เข้ากองสับ แล้วก็ใช้เลยนำทางฮะเลือก support หนึ่งใบขึ้นมือเอาเดินช่องขึ้นมือฮะ
<laughs>
ผ่าน turn ฮะ
เออ เขาได้รับจั่ว ก็คนนั้นจะโมใช่ไหมเราไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนี่ อ่ะเปิดนี่เลย Lost City ครับ ถ้าโปเกมอน ถูก เค โอ จะเอาไปที่ Lost เลยไม่ลงตอบนะครับ
โอเคฮะ
แล้วก็คาร์บิคอนพุงไม่เอออะไรนะ <laughs> ลงคืนคอครับร้อยหกสิบครับ
กูย่ำยีเขาต้นเกม
โอเคน็อก
หนึ่งไพ่ครับ
แต่เขาไม่เกี่ยวมาอยู่แล้ว
แล้วก็ไป Lost Zone
โอเคผ่านแล้ว
อื
ถ้ามันร้อยเหรียญนะมันแตกไป
ม อืมในเมื่อเป็นอย่างนี้
โดนมาเปียกหน้าแดง
ผมเอา
บอสดึงนะ
อ่ะ
เชื่อมั่น
เอาคูคูลิน เอ็กซ์ ขึ้นเลยฮะ
เชื่อมั่นในฟูกุลิน
ใช่แล้ว เข้า turn ที่ห้าดอ แล้วก็ใช้เลยฮะอันจโม
มันจัมโบ้เนาะ
มีมือหนึ่งใบนะไม่ต้องสับ แล้วก็หกไพรฮะ
ผมได้สาม
อาจจะโม้เปล่า
สองสี่หกโอเค
สามใบ
ขอพลังงานพิเศษลูกหนึ่ง
<laughs>
เออโอเคฮะ ติด Turbo Energy
โอเคครับ
ให้พูคูริน
ตอนนี้เราเป็นสามร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็บวกเข็มขัดนี่อีกว่ามัน
ใช่ฮะ
มันจะลบอีกสามสิบ เลือดเยอะมาก
จากนั้นใช้ Hyper Ball ฮะทิ้ง ทิ้งนาธานิกับ อืม ไม่ดีเท่าไหร่ โอเคฮะ ทิ้งนาธานิกับพลังงานพืช
ครับ
จับโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือ จับเป็น รีเฟีย V-Star
โอเค
จากนั้นวิวัฒนาการรีเฟียเป็น V-Star เลย แล้วก็ใช้ V-Star Power ฮะ
ครับทำอะไรได้ครับ
อ่า เลือกโปเกมอนบน bench อีกฝั่งนะครับ สับขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้ เลือกเป็นอาร์เคโอส
โอเคโอ๊ตนะโอเค
อย่างน้อยเนี่ยขอหยิบไพ่หน่อยแล้วกันครับ โจมตีเลย
โอเคครับน็อกครับ
เฟนแท็กเกิล เก้าสิบ damage นะ ถ้า turn นี้ใช้ support ไปแล้ว ซึ่งคือนันจามุจะบวกอีกเก้าสิบ
มันจะโมเนาะ โอเค
เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ลบกับเทอร์โบเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ
โอเคครับน็อกอยู่ดีแล้วก็ไปรอเอา
ไป
อาร์เคโอขึ้นครับ เข้าเทิร์นครับจั่ว เทิร์นที่ห้า
ผมรู้ไงว่าเมื่อกี้มันมีอะไรผมก็เลยขอคืนหน่อย
อืม
เก็บหนึ่งใบ
สูสีนะเนี่ย สูสีเหรอ
เอาอะไรมาพูดนะ
เก็บไว้
ผมใช้ Hyper Ball ครับ ทิ้งการ์ดสองใบเรียกโปเกมอนจากสำรับขึ้นมือได้หนึ่งใบ
ตีร้อย
อืมโหเลือดเขาสามร้อยเลยเหรอ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
แล้วก็ มีลดทอน damage อีก สามสิบ
ขอคิดกันนะ
ผมต้องชนะ
เนโอแลนด์ครับ
พี่ไม่ได้
ลูมินัสไซครับ เอาการ์ด support ขึ้นมือได้หนึ่งใบ งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับ อ่ะจากนั้นผมขอติดเครื่องรางความกล้าให้กับคาบิกอนครับ ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ครับทิ้งหมดมือไม่มีมือเนาะแต่ผมก็ได้จั่วเจ็ด
ใบ ไม่ต้องสับหรอก
เจ็ดโอเค
พลังงานสามใบ
อันนี้มันเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ อืม โอเคผมขอ ถอดหนีครับ แล้วเอาคาบิกอนขึ้นไป
สามลูกไม่ได้
จากนั้นก็โจมตีนะครับ ร้อยหกสิบ แต่ว่ามันลดทอนไปด้วยเนาะใช่ใช่ไหม
ก็จะเหลือร้อยสามสิบนะ
โอเค ผ่าน turn แล้วครับ
โอเคเข้า turn รอ อืม อืมใช้เป็นเนตบอลนะ จับ คูลิน ลง bench นะครับ จากนั้นใช้เลยฮะ
บอสด้วย
คำสั่งของบอสฮะ
น่าจะ อาร์ เค โอ นะ
ใช่แล้วเอาอาร์เคโอขึ้นมาฮะ
โอเคครับ
จากนั้นก็โจมตีเลยเฟนแท็กเกิล damage เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลบยี่สิบเหลือหนึ่งร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบโอเคครับ อาร์ เค โอ น็อกครับ
ผ่านครับ
โอ้ หมดแล้ว อาร์ เค โอ อ่ะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไป
ผ่านแล้วฮะ
เอาคาบิคอนครับพอ turn ครับจั่ว อืม มือสามใบ
ใช่แล้ว
เลือดเขาร้อย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเนาะ แต่ว่าลดลดร้อยสามสิบก็เหลือสองร้อยยี่
ใช่แล้ว
สองร้อยยี่
สองร้อยยี่สิบแล้วก็มีลดทอนสามสิบ
ลดลดทอนอีกสามสิบด้วย
damage
โอ้ สองร้อยยี่ลดทอนสามสิบ อ่ะงั้นผม Nest Ball ลองดู Nest Ball ครับ เอา อายาชิชิมา
อืม ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะมีไม้ตายรับแบบนั้น
อายาชิชิเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาขึ้นไปมันจะดูดจี้ทั้งหมดเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ damage จะสี่สิบคูณกับ energy ที่ติด แต่ว่าต้องขอคำนวณดูก่อน อันนี้มีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดแล้วก็ลบไปอีกสี่สิบ
แล้วก็ลบสี่สิบ
เป็นยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบสี่ อ่า รวมไปสองหนึ่งเนาะมันก็จะเหลือเลือดสิบถูกไหม ก็คือมันลบสามสิบด้วย
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้น ผมก็จะติดนี่อีกไว้ <laughs> Jet Energy ครับ
โอเคฮะ
เทขึ้นไปข้างบน แล้วก็ เอาคาปิกันลง แล้วก็ความสามารถของอายาฮิชิครับ Frontier Road ครับ เอา Energy มาติดที่โปเกมอนนี้ตามใจชอบครับ ผมเอามาติด นี่
ค่าโจมตีมันนับเป็นใบหรือเป็นพลังงานต่อลูก
เป็นลูกครับ
เป็นลูกเนาะ
เขาบอกว่าเท่ากับพลังงานที่ติดที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ พลังงานก็เท่ากับว่าเป็นลูกเนาะ
อ๋อโอเค
ก็จะมีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด สาม แปด สี่ สามสิบสอง
แล้วก็ลบสี่สิบ
ลบสี่สิบเป็น
ก็ยี่สิบแปดแล้วก็ลบ
ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบ
อีกสามสิบเป็นสองร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ ก็จะ เค โอ ไป
โอเคฮะสองร้อยห้าสิบ
โอเค สองไพ่ครับ แข็งแกร่งนะเนี่ย แล้วก็ไปลอสนะครับ
ไปลอส
ผ่าน turn ครับ
แต่ว่าก็พลังงานทั้งหมดก็หมดแล้วนะ
ใช่ <laughs> อยู่แค่นี้แหละ
อาร์คิโอสไม่มีแล้วด้วยงั้นหมายความว่า ถ้าผมพลิกอะไรได้สักนิดนึงแล้วก็นะ คุณเจ็บแน่นอน
<laughs>
เออ เอา เอาคูลินขึ้นแล้วกัน
โอเคครับ
เข้า turn draw turn ที่เจ็ด ดูไปหก
มันจะมีการ
อื
เริ่มเปลี่ยน turn
ม วิวัฒนาการเลยฮะ เป็นคูคูลิน อี เอ็กซ์
อ๋ออีกแล้ว
แล้วก็ติด Jet Energy ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ผ่าน turn เลย
อะไรเนี่ย เขาเดินครับจั่ว เดี๋ยวผมก็เตรียมการไว้แล้วนะครับผมใช้เซเลน่าครับเขาบอกว่าเลือกโปเกมอนวีบนตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบมาที่ตำแหน่งต่อสู้ครับบน bench ผมเลือก รีเฟีย Vstar แล้วก็ฮายาฮิชิตีนะครับสองร้อยแปดสิบ damage ครับ
อืม น็อก
โอเค คือจริงๆ deck deck ไอฮูคูลินเนี่ยมันมันอื่นนะแต่แบบว่ามันสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนาะใช่ไหม
ไม่ดีมากๆเลย
<laughs> ก็ key card ของ deck อ่า
ยังไม่โผล่เลยสักตัว
ยังไม่โผล่ เดี๋ยว เดี๋ยวรอกลับมาแก้แค้นทีหลังได้นะครับก็วันนี้ก็คงแค่นี้แหละ ขอบคุณมากครับ
จริงๆนะเบสแม็กสุดคือที่ถ่ายรอบแรกนั่นแหละ
แต่ตอนนั้นไฟมันเสียเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ได้ครับขอบคุณครับ